คุณหนูคะเดี๋ยวรบกวนคุณหนูช่วยเซ็นเอกสารให้หน่อยได้ไหมคะอนุมัติอีฟออยกับบูสเตอร์
อ๋อผู้บริหาร ผู้บริหารที่แท้จริงเหรอเนี่ย
ใช่ เพราะว่าคุณผู้หญิงเลยนะคะอีฟออยกับบูสเตอร์ถึงได้ขายดีขนาดนี้เดี๋ยวรบกวนอนุมัติเซ็นให้หน่อยนะคะ
<laughs> โอ้โห
นี่ค่ะโอ้โห
คนนี้เป็นคนอนุมัติเหรอ
ใช่
โอ้โห
ดูนี่เดี๋ยวนี้เขาโตมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานได้แล้วนะ
อ่าเหรอ
แต่นี่ไม่ใช่ปากกาลูกนี่มือ
อ๋อ <laughs> เอ้ามีอะไรอยู่ตรงนั้นด้วย
นี่ ช่วยแม่ทำงานตั้งแต่อยู่ในท้องจำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้แม่ท้องใหญ่มากนะคะแล้วก็รีวิวเนี่ยตัว2ตัวเนี้ยมาตลอดตอนนี้คลอดออกมาทำงานข้างนอกแล้วนะคะวันนี้ช่วยคุณแม่รีวิวด้วยได้ไหมลูก
<laughs> เออ เออ
ได้ค่ะ
อ้าวทำไมลูกพูดชัดจัง
นี่ดูนี่ นี่คลอดแล้วแล้วก็หลายคนบอกว่าท้องเป็นยังไงบ้างงั้นอัปเดตเลยนะคะนี่คือหลังคลอดนะคะนี่ลูกของดิฉัน
อืม
และนี่ออกมาแล้วนะคะนี่จาก2ตัวนี้เลยนะ ใช้อีฟออยกับบูสเตอร์นะคะเป็นตัวช่วยป้องกันผิวแตกลายหรือใครที่แตกลายแล้วหรือว่ามีรอยแผลเป็นก็จะช่วยทำให้จางลงด้วยนะคะนี่ใช้คู่กันแบบนี้เลยหรือใครที่มีปัญหารักแร้ดำข้อศอกด้านตาตุ่มด้านอยากผิวขาวกระจ่างใสทั้งตัวใช้ควบคู่กับตัวบูสเตอร์ตัวนี้เลยนะคะ2คู่กันจ๋าบอกเลยว่าเป็น item ที่คุณแม่ต้องมีหรือใครที่ไม่ท้องก็สามารถใช้ได้ใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
390
แล้วบูสเตอร์ล่ะคะ
390
หรอแล้วถ้าเกิดสนใจสั่งซื้อได้ที่ไหนคะลูก
ตัวเป็นนี้ทั่วโลกเลยค่ะ
โอเค ขอบคุณพี่ๆเขาด้วยค่ะว่าขอบคุณนะคะที่เอ็นดูหนูค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ดูหนูค่ะ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายดังๆวันนี้ลูก
พอเถอะ
บ๊ายบายดังๆวันนี้ลูก
พอเถอะ
บ๊ายบายอีก บ๊ายบายดังวันนี้อีกลูก
มึงยังไม่หยุดอีกเหรอ?